บทที่ 6 บทที่ 6 การเยี่ยม อันเฉียน ไม่อยากทำให้กูหนิงอึดอัด จึงเก็บเช็คกลับคืน แต่เมื่อกูหนิงช่วยชีวิตเธอ เธอก็รู้สึกอึดอัดที่ไม่ได้ทำอะไร ดังนั้นหลังจากที่อันเฉียนเก็บเช็คไปแล้ว เธอหยิบนามบัตรออกมามอบให้กูหนิง ถ้าคุณไม่อยากรับเช็ค งั้นเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะ นี่นามบัตรของฉัน ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรในอนาคต โปรดโทรหาฉันได้เลย ตราบใดที่ฉันช่วยได้ ฉันจะไม่ยั้งมือ เมื่อเปรียบเทียบกับเงิน เครือข่ายมีค่ามากกว่าจริง ๆ กูหนิงไม่ปฏิเสธครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะเธอโลภ แต่อันเฉียนเพียงต้องการเป็นเพื่อนกับเธอ หากเธอปฏิเสธอีก เธอจะดูหยิ่ง ยิ่งไปกว่านั้น เธอต้องการเพื่อนและเครือข่าย กูหนิงไม่คิดว่าตัวเองดีเกินไป เธอเชื่อว่าเครือข่ายจะเป็นประโยชน์ แน่นอนว่าเธอจะไม่บังคับให้คนอื่นทำอะไรให้เธอ มันขึ้นอยู่กับความเต็มใจของคนอื่นทั้งหมด ดี งั้นฉันจะรับไว้ กูหนิงรับนามบัตรโดยไม่ลังเล เมื่อเห็นกูหนิงรับบัตร อันเฉียนยื่นมือออกมาทันที ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่ออันเฉียน กูหนิงจับมือเธอทันที ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ฉันชื่อกูหนิง นี่คือวิธีที่พวกเธอได้รู้จักกันอย่างเป็นทางการ ขอโทษ ฉันต้องไปแล้ว แม่จะกังวลถ้าหาฉันไม่เจอ กรุณาอย่าบอกตำรวจว่าฉันเกี่ยวข้อง ฉันไม่อยากมีปัญหา แล้วก่อนที่อันเฉียนจะตอบได้ กูหนิงก็หันไปและจากไป เฮ้ อันเฉียนอยากหยุดกูหนิง เธอยังไม่ได้เบอร์โทรศัพท์ของเธอเลย แต่กูหนิงเดินเร็วเกินไป เมื่ออันเฉียนวิ่งไปที่ทางเข้าบันได กูหนิงก็หายไปแล้ว แต่หยางเฮายังอยู่ที่นั่น อันเฉียนไม่สามารถจากไปได้ เธอจึงยอมแพ้ หลายนาทีต่อมา มีคนปรากฏบนระเบียงเปิด หัวหน้าเป็นชายวัยกลางคนใส่เสื้อกาวสีขาว เขาอายุประมาณ 50 ปี และตามมาด้วยหมอชาย2คนที่อายุประมาณ 30 ปี เฉียนเฉียน ลูกไม่เป็นไรใช่ไหม ชายวัยกลางคนรีบไปหาอันเฉียนทันทีที่ปรากฏตัว เขาถามด้วยความกังวล พ่อค่ะ หนูสบายดี อันเฉียนตอบ ดีแล้วดีแล้ว พ่อของอันเฉียนในที่สุดก็โล่งใจ เมื่อเห็นอันเฉียนปลอดภัย เขาแล้วมองไปรอบระเบียงเปิด มีเพียงหยางเฮาที่ยังสลบอยู่บนพื้น และไม่มีใครอื่น พ่อของอันเฉียนถาม หญิงสาวที่ช่วยชีวิตลูกอยู่ไหน โอ้ เธอไปแล้ว เพื่อไม่ให้แม่กังวล และเธอก็ไม่อยากให้ตำรวจรู้ว่าเธอเกี่ยวข้อง เธอไม่อยากมีปัญหา อันเฉียนเล่าให้พ่อฟังสิ่งที่กูหนิงพูด ลูกขอบคุณเธอหรือยัง พ่อของอันเฉียนถามอีก หนูให้เช็ค500,000หยวนเธอ แต่เธอไม่รับ แล้วหนูก็ให้นามบัตรเพื่อเป็นเพื่อน เธอรับในที่สุด อันเฉียนตอบ พ่อของอันเฉียนแปลกใจเช่นกัน ตอนนี้เขารู้สึกเคารพมากกว่าขอบคุณกูหนิง ที่จริง แม้ว่ากูหนิงจะรับเงิน พวกเขาก็จะไม่ตำหนิเธอเพราะเรื่องนั้น เพราะเธอช่วยชีวิตอันเฉียนจริงๆ ครอบครัวอันรู้จักขอบคุณ หากกูหนิงขอเงินมากกว่านี้ พวกเขาจะให้เธอโดยไม่ชักช้า กูหมานกลับมาที่ห้องผู้ป่วยเร็วกว่ากูหนิง เธอไม่พบกูหนิง และกังวลทันที เธอทิ้งถุงแอปเปิลออกไปตามหาลูกสาว แต่ในนาทีที่เธอออกจากห้องผู้ป่วย กูหนิงก็กลับมา กูหมานรู้ว่าเธอตอบสนองเกินไป เธอจึงไม่ตำหนิกูหนิง เป็นคืนที่สงบ เช้าวันที่สองรายงานของกูหนิงออกมา มันบอกว่ากูหนิงแข็งแรงดี และพร้อมออกจากโรงพยาบาลแล้ว เมื่อเห็นผลลัพธ์ กูหมานโล่งใจมาก เธอเก็บของทันที เตรียมกลับบ้าน กูหนิง ฉันมาเยี่ยมเธอ ในขณะนั้นเอง เสียงหญิงดังขึ้นนอกประตู เป็นอันเฉียน กูหนิงแปลกใจเล็กน้อย แต่ไม่มาก ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน การที่อันเฉียนมาเยี่ยมเธอเป็นเรื่องปกติ และการที่อันเฉียนหาห้องของเธอเจอเป็นเรื่องง่าย เพราะอันเฉียนทำงานในโรงพยาบาล เมื่ออันเฉียนไปเมื่อวาน อันเฉียนจึงรู้ว่ากูหนิง หรือแม่ของเธอต้องเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลนี้ หรือบางทีเธอและแม่ของเธออาจมาเยี่ยมผู้ป่วยคนอื่น หากกูหนิงเป็นผู้ป่วย เธอสามารถถามแผนกข้อมูล หากแม่ของกูหนิงเป็นผู้ป่วย มันจะเป็นไปไม่ได้ที่อันเฉียนจะหาพวกเธอ เพราะเธอไม่รู้ชื่อแม่ของกูหนิง หากพวกเธอเป็นแค่ผู้มาเยี่ยม อันเฉียนคิดว่าเธอควรยอมแพ้ เมื่ออันเฉียนกลับไปทำงาน และผ่านแผนกข้อมูล เธอได้ถามเพื่อนร่วมงานว่ามีผู้ป่วยชื่อกูหนิงหรือไม่ น่าแปลกที่เธอคิดถูก เธอจึงมาเยี่ยมเธอเช้านี้ คุณอันยินดีต้อนรับ กูหนิงลุกขึ้นต้อนรับเธอ นี่คงเป็นแม่ของคุณ อันเฉียนมองไปที่กูหมาน ใช่ค่ะ กูหนิงตอบ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณแม่ของกูหนิง ฉันชื่ออันเฉียนเป็นเพื่อนของกูหนิง อันเฉียนทักทายกูหมาน ที่จริง อันเฉียนสับสนว่าจะเรียกแม่ของกูหนิงว่าอะไร กูหมานอายุประมาณ 40 ปี ในขณะที่เธออายุ 27 ปี กูหมานแก่กว่าเธอเพียง 10 ปี หากเธอเรียกกูหมานว่าป้า กูหมานอายุน้อยกว่าป้าของเธอ แต่หากเธอเรียกกูหมานว่าพี่ก็ไม่เหมาะสมเช่นกัน เพราะเธอบอกว่าเธอเป็นเพื่อนของกูหนิง กูหนิงอายุ 18 ปี และอายุน้อยกว่าเธอ 10 ปี หากเธอเรียกกูหนิงว่าป้า กูหนิงจะไม่ยอมรับเช่นกัน และเธอเองก็ไม่ยอมรับเช่นกัน เพราะเธอไม่แก่ขนาดที่จะถูกเรียกว่าป้า เป็นอายุที่น่าอาย อันเฉียนหวังว่าเธอจะอยู่ในช่วงต้น 20 หากเธออยู่ในช่วงต้น 20 เธอจะยังหนุ่มสาวและเสรี และจะไม่กังวลเรื่องการแต่งงานเร็วๆนี้ แต่ตอนนี้เธอไม่มีแฟน จะแต่งงานได้ยังไง นอกจากนั้นเธอไปไกลเกินไป แม้ว่าจะมีอายุห่างกันถึง 10 ปี ระหว่างเธอและกูหนิง เธอไม่ได้รู้สึกว่ากูหนิงเป็นเด็กวัยรุ่น แต่เป็นผู้หญิงผู้ใหญ่เหมือนเธอแทน อาจเป็นความแก่ก่อนวัย ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ คุณอัน กูหมานทักทายอันเฉียน แม้ว่าเธอสงสัยว่าทำไมกูหนิงถึงมีเพื่อนที่แก่กว่าเธอมาก แต่กูหมานไม่ได้คิดมากกว่านี้ เธอไม่จำกัดเสรีภาพของกูหนิงในการคบเพื่อน เธอต้องการแค่ให้กูหนิงมีหลักการของตัวเอง นี่สำหรับกูหนิง หวังว่าเธอจะหายเร็วๆ อันเฉียนให้ของขวัญแก่กูหมาน ขอบคุณมากค่ะคุณอัน ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลย กูหมานอายเล็กน้อย เพราะเธอรู้ว่าของขวัญนั้นไม่ถูก แต่เธอรับในที่สุด เพราะมันเป็นของขวัญจากเพื่อน เธอไม่อยากปฏิเสธความกรุณา ไม่เป็นไรหรอก อันเฉียนยิ้ม ดาวินชี หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า กูหนิงจะออกจากโรงพยาบาลและกลับสู่โรงเรียน ที่ซึ่งเธอจะเผชิญกับความท้าทายใหม่ และผู้คนที่ดูถูกเธอ เมื่อพลังใหม่ของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ 7 ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไป